ดูดูป้ายก่อนจ้า สู้เว้ย เจิด เจิดลูกพระเจ้าของเรา ป้ายของธนดลนะคะ เขาทำมาค่ะ เอาสิ number one จริงๆ อืม ดู react นางเชียร์ไปไปโอดิโอ คือแบบ เอ็นดูอ่ะทุกคน ด้วยอันนี้คือเป็นช่วงที่น้องปายอ่ะ มีอุบัติเหตุแล้วเนาะที่ชนกันอะไรอย่างเงี้ย ดูดูสีหน้าท่าทางนาง อุ้ยเชียร์มันมากค่ะ ยิ่งกว่ามวย <laughs> เอาสิ เชียร์แบบว่า โอ้ สงสารนางเหมือนกันนะ แล้วนางก็แบบพูดกับพี่ป๊อปว่ามันคงเสียใจมากเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย พอไปตอนแรกน้องขึ้นที่สามแล้วไง อืม จะได้ขึ้นโพเดียมอยู่แล้วไง นึกออกไหมพอทีนี้แบบด้วยที่น้องพูดน้องตื่นเต้นด้วยอะไรด้วย มันก็เลยแบบ นั่นแหละ อืม สงสาร ก็ไม่เป็นไร อีกสนามหนึ่ง ความที่แบบทำไมน้องถึงพูดแบบนั้นด้วยความที่แบบเห็นเพื่อนอะมันตั้งใจอะทุกคนนึกออกไหมมีความตั้งใจมุ่งมั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้ให้เพื่อนได้ขึ้นโพเดียมสักครั้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วที่บุ๋มเอาคลิปลงตอนนั้นอะธนดลบอกว่ามึงหันมามองกูหน่อยนะ กูอยู่ข้างสนามปายบอกมึงเป็นบ้าเหรอ ขับรถอยู่อะไรอย่างเงี้ย อยากให้เขาหันมามองตัวเอง ตัวเองจะเชียร์อยู่ข้างสนามคนมัน number one อะเนาะ ดู react นางเชียร์ไปไปโอดิโอทุกคนเชียร์มันมากค่ะ ยิ่งกว่ามวย
ล้อ
ล้อหน้าขวาน่าจะน่าจะเลี้ยวไม่ได้หรือเปล่าครับ
ขวาหรือเปล่าครับ โอ้เรายังไม่ทันเห็นครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับในโค้งขนมปัง
ใช่ครับโค้งขวาก่อนเข้าขนมปังครับ
แม่คุณแต่ก็จะเห็นว่าจังหวะคุณรุ้ไล่เบียดมาเยอะเหมือนกันครับแต่ว่าจริงๆคุณรุ้อยู่คนละรอบกันนะ
โอ้น้องปายอุบัติเหตุ
อ่า
แต่มาว่ากันตรงนี้ก่อนครับแม่เกือบไม่พ้นครับ
โอ้
ดิวิชั่นสองนี่ต้องบอกครับว่าเดากันไม่ถูกครับ
ทำไมเดือดเหลือเกิน
เดาเกมไม่ถูกทีเดียวครับ
ผู้นำครับเคเมนเหลืองครับอันดับสองนั้นยังคงเป็นแดเนียลชาอันดับสามตามมาไกลๆเป็นชัยนัทครับแซงเซนเวยขึ้นมาได้เอ้าตรงแดงครับ
แม่เพอหนูได้ยินนะไม่รู้ข้างหลังได้ยินหรือเปล่าไม่รู้แต่หนูได้ยินนะแม่
รถของไปครับ
นี่นะครับ
น่าจะขยับไม่ได้ครับต้องชะลอความเร็วลงครับ
แหมแล้วไปขยับไม่ได้ตรงช่วง
อ้าวค่อยๆขยับครับเห็นมุมจอซ้ายนี่ฮะต้องชมเคแมนนะฮะ
อ่าไปได้ ใช่ครับ
เคแมนนี่มืออาชีพนะครับรู้นะครับว่าตรงนี้มีเหตุครับรีบชะลอความเร็วเลยครับเพราะว่ากรรมการนั้นทำงานอยู่นะครับไปไปไปต่อได้
ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
ใช่ไหม
นิดหน่อยเฉียวนิดนิดไม่เป็นไรปลอดภัย
เหมือนจะไปต่อได้
อ้าวโอ้ไม่ไหว
ก็โอเคแล้ว
ได้ครับ
เหมือนกันครับแต่เข้าพิษครับแต่ว่าล้อมันบังคับเลี้ยวไม่ได้ครับ
น้องปายเข้าเข้าพิษไม่ได้
ธงแดงนี้ต้องกลับเข้ามานี่ครับผ่านบริเวณพิษครับ
เข้าพิษไม่ได้
นักแข่งเอารถเข้า pit หมดเลยครับ มา line up ที่ปากทางของ pit ก่อนนะครับ
อ่ามาดูครับรถนี่ครับ onboard ของ
เนี่ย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 
ปลายปลายครับ
จังหวะหักศอกขวาครับ ปลายปลายเธอ
กำลังจะเลี้ยวขวา
น่าจะโดนสะกิดจากหลังซ้ายและหลังขวาแล้วครับเนี่ยนั่น
อ๋อเขาสะกิดหลังอะดิ
นี่ใช่เลยครับ
นะครับ
เนี่ยสะกิดโอ้เขาชนเขาชน
ขวาปั๊บหน้าขวาเข้ากับเรลครับปุ้ง
เลยครับ
ไม่เป็นไรก็ดีแล้วเก่งมาก
นี่คือเหตุผลที่ทำไมอาโต้จะต้องเดินไปดึงคนให้แน่นครับ
อ่า
ถ้าไม่แน่นเนี่ยอาจจะมีอาการบาดเจ็บได้ครับอ่ารถเข้า pit เลยครับ
เป็นแบบนี้นะแข่งปลอดภัยครับ
โอเค
โอ้โห
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร
เหลืออีก
นี่ครับไปต่อไม่ได้ครับรถแข่งปลายปลายครับกรรมการได้เข้าไปดูแล้วครับ
เหลืออีกสองรอบสนามนี่
นู่นนะต้องไปรับนู่นนะ
ดูนะครับว่าจะยังไงกันต่อ
ต้องไปรับต้องไปรับ
แต่ว่ามันเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ล้อขวาหน้ามันเลี้ยวไม่ได้
จะจบกันแค่นี้
น่าจะจบการแข่งขันเลยครับเพราะว่าตอนนี้
ครับ
เออมันมันมันบังคับเลี้ยวไม่ได้ขวาหน้าเขาไปรับ
รถของปลายปลาย ไม่ได้ครับ
นี่ก็เหมือนเอาใจแฟนคลับเลยนะ
แล้วนั่นน่ะ
เนี่ยมาจอดเรียกกองเชียร์กันอย่างนี้เลย
ไปจอดหน้าเราจันมาดี
เอากองเชียร์ไปปรบมือให้กำลังใจปลายปลายหน่อยเร็ว
รถไปต่อไม่ได้ครับลงจากรถเรียบร้อยปลอดภัยครับ
โอ้โห นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีของปลายปลายนะครับ
ครับ
มันมาไม่ได้ไง
ไม่ง่ายครับกับการแข่งใน
ใช่
street circuit แบบ พร้อมอยู่ มุมกล้องจากโดรนครับจะเห็นบรรยากาศโดยรวมของสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติวัดดินแดงได้ครับถือว่ากองเชียร์นั้นมารอเชียร์คนนี้
หนึ่งนาทีครับอีกนิดนึงครับ รับเครื่องยนต์
เดี๋ยวต้องดูว่าทางทีมงานนะครับจะเคลียร์ได้ภายใน กี่รอบนะครับ แม่ตอนนี้ต้องเอา ต้องให้กลุ่มด้านหลังครับรีบขึ้นมาติดตรงนี้มาก่อน เร็วเลยครับ
ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
นี่ครับมาแล้วมาแล้ว
อันนี้จะเป็นที่อันดับที่ห้าของของซีเรียส อย่างจังหวะนี้
แม่มีเข็นหลังกันหน่อยครับเก้าสิบเก้าชัยนะ
จังหวะนี้ไปไปต้องเข้ามาใกล้หน่อยนะ ต้องเข้ามาใกล้ระดับระดับหกหน่อย
เอาละครับแม่แซงก่อนไม่ได้นะครับต้องหักกันก่อนนะครับ
ยังไงครับ
มีอะไรไม่คาดคิดเกิดขึ้นอีกไหมครับแดเนียลนี่ลำบากนะครับอยู่อันดับที่สองข้างหลังตามมาเต็มเลย
โอ้โหออกมาตรงนี้ speed speed ร้อนๆทั้งนั้นเลยครับ
เปลี่ยนกันมาดีครับไปไปออกมาได้เหมือนกันครับไปครับลุยกันต่อจับตาครับ
เอาแล้วไปไปเข้ามาไล่ครับไล่เข้ามาไล่อะไรเข้ามาแล้วครับตรงนี้
สามรอบนี้ห้ามกระพริบตาครับแต่อย่าลืมหายใจ
ไล่เข้ามาแล้วจะแซงได้หรือเปล่าครับแม่ต้องลุ้นนะ
ข้างหน้าก็ต้องระวังครับแม่ข้างหน้านี้ถ้าอีลุงตุงนางขึ้นมานี่ข้างหลังพร้อมแซงตลอด
ไปไปอยู่ภายในครับยังอยู่ในอันดับที่สี่ครับ
โอ้ยนั่งไม่ติดแล้วตอนนี้นั่งไม่ติดแล้ว